สวัสดีเด้อจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่ แดดกำลังออกอ่ะ อยู่นำทางเฮือนเอ้ยนี่ แต่ว่าเป็นอากาศเย็นเมื่อคืนนี้ติดลบ ติดลบสามองศามาเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ไม้เป็นสีอันขาวมันค่ะ น้ำแข็งจับ เย็นเจี๊ยบเลยค่ะข้างนอก หญ้าก็เป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะ เลี้ยวออกไปก็เป็นคืออันคล้ายๆกระจกนี่ค่ะ มันเป็นอัน มันลื่นว่างั้นน่ะปะ แต่ว่าเป็นอากาศดีเด้อจ้ะเนอะ แดดออกมา เพื่อนๆก็สบายดีกันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มากินกาแฟนำกันนะคะเด้อ กาแฟหอมๆอุ่นๆเนาะค่ะเนาะ ข้างนอกเป็นอากาศบรรยากาศเย็นๆ ข้างในก็เป็นบรรยากาศอุ่นๆ กับกาแฟต้มสุกใหม่ๆ อุ่นๆคือกันค่ะ อุ่นๆหอมๆมาค่ะ กินกาแฟนำกันค่ะ โอ้ย มีแฮงค่ะ แดดออกก็คือบรรยากาศที่ว่าสดชื่นเลยค่ะ ถ้าแดดออก ถ้าว่ามื้อเลอฝนตกปล่อยๆ เย็นหนาวๆเย็นๆก็เย็นเยือกเข้าไปเลยค่ะ เบิ่งพี่นกเพิ่นบินเนาะค่ะเนาะ อากาศมันดี ถ้าแดดออกอากาศหนาวนี่บ่เป็นเตอค่ะ ซื้อเสื้อผ้าอุ่นๆแล้วข้างนอกก็เป็นอากาศ อากาศดีว่างั้นเถอะปะ ก็แสงแดดเนาะค่ะเนาะ ความสดใสแม่นบ่ อ่ะ พอดีหมดถ้วยเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดไปแล้วอีกหนึ่งถ้วยของมื้อใหม่วันใหม่เนาะจ้ะเนาะ อ่ะแดดก็ออกกำลังสดใส โอ้อากาศดีขนาดค่ะ อากาศดีแต่ว่าเย็นเนาะค่ะเนาะ ซื้อเสื้อผ้าก็ต้องให้มันอุ่นๆว่างั้นเถอะปะ คำซั่นก็ เป็นไข้เด้อค่ะ <laughs> อ่ะกาแฟหมดไปแล้วอีกหนึ่งถ้วยของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อันพากันนั่งกินนั้นข้าวเช้าอยู่ค่ะ แฟนเอ้ยพาก็อ่านหนังสือพิมพ์ไป กินนั้นอาหารเช้าไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็จิบกาแฟกันไปว่างั้นเถอะไปตามมัน วิถีชีวิตของแต่ละครัวเรือนว่างั้นเถอะ ทางนี้ก็ตอนเช้าก็ อันกาแฟเนาะค่ะเนาะที่ว่าเพิ่น เครื่องดื่มประจำวันครอบครัว กาแฟน้ำชาว่างั้นเถอะปะถ้าว่าคนดื่มถ้าบ่ดื่มมันก็ดื่มอย่างอื่นก็คือบ้านเฮาบ่ค่ะ แต่ส่วนมากคนที่นี่เพิ่นน่ะ กินกาแฟว่างั้นเถอะปะ แล้วก็อาหารเช้าเนาะค่ะเนาะ อาหารเช้าก็ขนมปังว่างั้นเถอะปะ ขนมปังโยเกิร์ต อันมันก็มีหลายอย่างค่ะลางคนมันก็กินแบบ อันอาหารอุ่นเนาะค่ะเนาะก็คือพวกนมต้มนมนมอุ่นนมเตอไปอัน โยเกิร์ตมันก็ เสิร์ฟผลไม้ว่างั้นเถอะไป ลางอันก็เป็นแบบเครื่องดื่มก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็สิเป็นขนมปังค่ะ ขนมปังทาเนย ทาใส่หั้นใส่นี้แล้วก็กินเนาะค่ะเนาะแล้วก็กับกาแฟก็ มันก็แล้วแต่ว่าความถนัดของแต่ละ แต่ละประเทศว่างั้นเถอะไปแต่ละครอบครัว อ่ะเอ้ยก็ กินกล้วยเอ้ยน่ะไปกินกล้วยต่อค่ะกล้วยแล้วก็ โยเกิร์ตเนาะค่ะเนาะ อันแฮ่งพากินกาแฟแล้วก็หมดไปแล้วถ้วยหนึ่งของมื้อนี้มัน ตอนเช้าเด้อจ้ะเด้ออ่ะถ้ารอบหน้ากินอีกกินกาแฟอีกก็ถ้ามีโอกาสก็ จั่งได้อัดลงเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีโอกาสก็เป็นอันคลิปต่อไปของมื้อใหม่แม่นบ่ค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ คือทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะแล้วก็เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามานั่ง จิบกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะของมื้อวันหยุดคืออันสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ